ก็จะมีสปามีซอสขายดีเลยนะ ซึ่งไอตัวกิมมิกจะไม่เหมือนที่อื่น เราจะใช้ในส่วนขนมปังเข้าไปกับเนื้อกุ้งแล้วก็หมู เวลาเคี้ยวไปอ่ะมันจะมีลูกเล่นของมัน กินแล้วไม่เบื่อ แล้วก็จะมีไก่จิ้มมะนาว ก็จะทอดใหม่ ๆเลย ทุกอย่างอาหารอ่ะก็คือจะไม่มีการทำทิ้งไว้ เราจะทอดจานต่อจานทำใหม่หมดทุกอย่าง เพราะว่าเวลาถึงมือลูกค้าปุ๊บมันจะได้ feel ที่แบบว่า เออเหมือนนั่งทานที่ร้าน สั่งตามพี่ไม่ดีให้ตบค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงค่ะ เจ้าของร้าน Sapa ค่ะ แรกๆเลยนะ มันเป็นร้านชำมีเพื่อนข้างบ้านตั้งให้ เพราะว่าเขามากินทุกวัน แต่ว่าความหมายของคำว่า Sapa จริงๆ คืออยากให้มันเป็นศูนย์รวมของอาหาร ขายไปสักพักหนึ่งอ่ะ ช่วงรอยต่อเปลี่ยนตอนปี ห้าเจ็ด เนี่ย รอยต่อตรงนั้นอ่ะ ก็คือเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีละ จะทำยังไงดีขายอะไรเพิ่มเติมให้มันแบบดีขึ้น ลองทำอาหารดู เพราะว่าเราเคยทำอาหารมาก่อน เราก็ลองมาตีตลาดก่อนว่า เอ๊ะ เมื่อก่อนเราเคยขายปอเปี๊ยะก่อน ปอเปี๊ยะเสร็จปุ๊บ เริ่มขยับมาเป็นข้าวไข่เจียว แล้วก็เริ่มค่อยๆอัด อัด อัดเข้าไป สูตรอาหารที่เริ่มเนี่ย คือเราไม่ได้จบอาหารมา บังเอิญรู้จักกับพี่รุ่นพี่ที่เขาเรียนจบดุสิตธานี ก็เรียนรู้จากเขา ป๊าก็เลยให้ห้องนี้มา ก็จะมีสปามีซอสที่มันจะเป็นโปรขายดีเลยนะข้าวผัดอเมริกัน แล้วก็มีสปามีทบอล ซึ่งไอตัวกิมมิคของสปามีทบอลเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่น เราจะใช้ในส่วนขนมปังเข้าไปกับเนื้อกุ้งแล้วก็หมู เวลาเคี้ยวไปอ่ะมันจะมีลูกเล่นของมัน กินแล้วไม่เบื่อ ไอตัวส่วนปอเปี๊ยะเผือกกับมันฝรั่งอ่ะ อันเนี้ยคิดเอง รสชาติไม่ได้ว่าโดดขึ้นไปจนจัดจ้าน ก็จะยังมันละมุนอยู่นั่นแหละ ข้าวผัดอเมริกันก็ใช้เนยผัด เราไม่ได้ใช้น้ำมันผัด ส่วนเครื่องทั้งหมดเราก็จะใส่ให้ครบ ก็มีทั้งถั่วลันเตา มีทั้งแครอท มะเขือเทศ แล้วก็องุ่น แล้วก็จะมีไก่จิ้มมะนาว ก็จะทอดใหม่ๆเลย ทุกอย่างอาหารน่ะก็คือจะไม่มีการทำทิ้งไว้ เราจะทอดจานต่อจานทำใหม่หมดทุกอย่าง เพราะว่าเวลาถึงมือลูกค้าปุ๊บ มันจะได้ feel ที่แบบว่า เออเหมือนนั่งทานที่ร้าน ตอนนี้คือที่ร้านอ่ะก็จะมีโปรโมชั่นที่เข้ากับร่วมกับไลน์แมนหลายตัว โปรขายดีจะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กับผัดไทย Sapa หมูกรอบ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ลดเหลืออยู่ หนึ่งร้อยสามสิบหก บาท ร้านอ่ะสามารถหาได้ง่ายๆเลยก็คือมาทางถนนเมืองหิตติดตลาดชมพูมิ่ง เส้นทางไปโรงพยาบาลแพร่ค่ะ ถ้าเกิดไม่สะดวกก็สามารถสั่งผ่านทาง ไลน์แมน ได้แอปพลิเคชันง่ายๆ สั่งผ่าน ไลน์แมน มีโค้ดให้เก็บอีกเพียบเลยค่ะ